คุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังแบกโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นไว้ในใจไหม โซ่ที่เรียกว่าความรู้สึกผิด หรือความละอาย ที่ฉุดรั้งคุณไว้กับอดีต และไม่ยอมให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของความรู้สึกเหล่านี้ เรียนรู้ที่จะปลดเปลื้องพันธนาการเหล่านั้น เพื่อโอบกอดตัวตนใหม่ที่เข้มแข็ง และเป็นอิสระกว่าเดิมครับ บทที่ หนึ่ง ความรู้สึกผิด versus ความละอาย แยกแยะให้ถูกเพื่อเริ่มต้นการเยียวยา สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังเดินทางเพื่อเยียวยาบาดแผลในใจจากอดีต ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดในชีวิต แต่การตอบสนองต่อความผิดพลาดนั้นอาจแตกต่างกัน บางคนรู้สึกผิดและพยายามแก้ไข แต่บางคนกลับจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆต่อตัวเองอย่างสิ้นหวัง ซึ่งสิ่งนี้มักเกิดจากความสับสนระหว่างความรู้สึกผิด Guilt และความละอาย Shame ซึ่งเป็นสองอารมณ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่บ่อยครั้งเราก็เหมารวมมันไว้ด้วยกันครับ การเข้าใจความแตกต่างนี้คือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาที่แท้จริง ความรู้สึกผิด Guilt คือความรู้สึกไม่สบายใจที่เกิดขึ้นเมื่อเราทำบางอย่างที่ผิดพลาด หรือทำร้ายผู้อื่น มันเป็นการโฟกัสไปที่การกระทำของเรา เช่น ฉันรู้สึกผิดที่พูดจาไม่ดีกับเพื่อน ฉันรู้สึกผิดที่ทำงานเสร็จไม่ทันตามกำหนด ความรู้สึกผิดมีประโยชน์ในทางบวก เพราะมันกระตุ้นให้เราสำนึกผิด อยากขอโทษ อยากแก้ไขสิ่งที่ทำผิด และเป็นแรงผลักดันให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในอนาคต ลองนึกภาพคนที่ทำกระเป๋าสตางค์ของเพื่อนหาย ความรู้สึกผิดจะทำให้เขาอยากออกตามหา หรืออยากชดใช้คืนให้เพื่อน ในทางกลับกัน ความละอาย Shame คือความรู้สึกเจ็บปวดที่ลึกกว่านั้นมาก มันคือการรู้สึกแย่กับตัวตนของเราเอง มันเป็นการโฟกัสไปที่ตัวตนทั้งหมดของเรา ไม่ใช่แค่การกระทำใดการกระทำหนึ่ง เช่น ฉันรู้สึกละอายที่ฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันมันแย่ ไร้ค่า ไม่ดีพอ ฉันมันได้เรื่องเลย ความละอายจะทำให้เรารู้สึกอยากซ่อนตัว อยากหนีจากโลก ไม่อยากให้ใครเห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เพราะเราเชื่อว่าตัวเรานั้นไม่ดีพอ และไม่คู่ควรกับความรักครับ ลองนึกภาพคนที่ทำกระเป๋าสตางค์เพื่อนหาย แต่กลับคิดว่า ฉันมันเป็นคนไม่ดี ไร้ความรับผิดชอบ แล้วเลือกที่จะตัดขาดจากเพื่อน เพราะกลัวว่าเพื่อนจะเห็นว่าตัวเขาเป็นคนแย่ๆ นี่แหละครับ คือพลังทำลายล้างของความละอาย การแยกแยะความรู้สึกทั้งสองนี้ได้ชัดเจน คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเริ่มต้นการเยียวยา เพราะความรู้สึกผิดนำไปสู่การแก้ไข แต่ความละอายจะนำไปสู่การซ่อนเร้น และทำลายคุณค่าในตัวเองครับ บทที่ สอง รากเหง้าของพันธนาการ ความรู้สึกผิดและความละอายเกิดได้อย่างไร การทำความเข้าใจที่มาของความรู้สึกผิดและความละอาย จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง แต่มีรากเหง้าที่หยั่งลึกมาจากประสบการณ์ในอดีตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยเด็กหรือในรูปแบบของคำพูดและพฤติกรรมที่เราได้รับจากคนสำคัญในชีวิต การเลี้ยงดูในวัยเด็กที่ขาดความอบอุ่น หากคุณเติบโตมาในครอบครัวที่คาดหวังความสมบูรณ์แบบ และถูกลงโทษหรือวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงเมื่อทำผิดพลาด คุณอาจเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงความผิดพลาดเข้ากับความไม่ดีพอในตัวตนของคุณทำให้เกิดความละอายขึ้นมาได้ เช่น เมื่อทำแก้วแตกแล้วถูกพ่อแม่ตำหนิว่าทำไมเป็นเด็กซุ่มซ่ามแบบนี้ หรือลูกเป็นเด็กไม่ดี คำพูดเหล่านี้จะสร้างความเชื่อที่ว่าเมื่อทำผิดพลาดแล้ว คุณค่าของเราจะลดลง คำพูดและการกระทำจากคนรอบข้าง คำพูดจากคนสำคัญในชีวิต เช่น พ่อแม่ ครู หรือเพื่อน ที่บอกว่า เธอทำไม่ได้หรอก หรือเธอไม่มีวันดีพอ อาจฝังรากลึกในใจ จนกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายใน ที่คอยย้ำเตือนคุณว่า คุณไม่ดีพออยู่เสมอ และเสียงนี้จะยิ่งดังขึ้นเมื่อคุณทำผิดพลาด ความคาดหวังจากสังคมและวัฒนธรรม บางครั้งสังคมและวัฒนธรรมก็อาจสร้างบรรทัดฐานที่สูงเกินจริง ทำให้เราต้องแบกรับความคาดหวังที่หนักอึ้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่าง หน้าตา ความสำเร็จทางการเงิน หรือสถานะทางสังคม และเมื่อเราไม่สามารถทำได้ตามนั้น ก็เกิดความรู้สึกผิดและความละอายขึ้นมาได้ง่าย ๆ ครับ การรับรู้ถึงรากเหง้าเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อโทษใครในอดีตนะครับ แต่เพื่อทำความเข้าใจว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้นิยามตัวตนของคุณในปัจจุบันเสมอไป มันเป็นเพียงบาดแผลเก่าๆ ที่รอวันได้รับการเยียวยา การตระหนักรู้ถึงที่มาจะช่วยให้เรามีเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะเริ่มต้นการปลดปล่อยพันธนาการเหล่านั้นครับ บทที่ สาม ก้าวแรกสู่การปลดปล่อย ยอมรับและทำความเข้าใจความรู้สึก เมื่อเราทำความเข้าใจแล้วว่า ความรู้สึกผิดและความละอายคืออะไร และมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ขั้นตอนต่อไปคือการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกเหล่านั้นอย่างตรงไปตรงมาครับ การหนีหรือการปฏิเสธไม่ยอมรับความรู้สึก มีแต่จะทำให้ความเจ็บปวดนั้นฝังลึกและทำร้ายเรามากขึ้นเรื่อยๆ การปลดปล่อยเริ่มจากการกล้าที่จะยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นก่อน ฝึกเจริญสติ mindfulness เมื่อความรู้สึกผิดหรือละอายเกิดขึ้น ลองหยุดพัก หายใจเข้าลึกๆ และสังเกตความรู้สึกนั้นอย่างสงบและเป็นกลาง ไม่ต้องตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี เพียงแค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้นในตัวเรา เหมือนกับการเฝ้ามองก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า การฝึกเจริญสติจะช่วยให้คุณสามารถสร้างระยะห่างระหว่างตัวคุณกับความรู้สึกเหล่านั้นทำให้คุณไม่จมอยู่กับมัน และเริ่มมองเห็นว่าความรู้สึกเหล่านั้นเป็นเพียงอารมณ์ ไม่ใช่ตัวตนของคุณ เขียนระบายความรู้สึก Journaling ลองเขียนทุกสิ่งที่คุณรู้สึกออกมาในสมุดบันทึกอย่างอิสระ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาอ่าน จงเขียนออกมาอย่างตรงไปตรงมา เช่น วันนี้ฉันรู้สึกละอายที่ไม่ได้ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง ฉันรู้สึกผิดที่ทำเรื่องนั้นลงไปเมื่อ ห้า ปีก่อน การเขียนจะช่วยให้คุณได้ระบายอารมณ์ที่ถูกกดทับ และทำให้คุณสามารถมองเห็นรูปแบบความคิดของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น ว่าอะไรคือต้นตอของความรู้สึกเหล่านั้น พูดคุยกับคนที่ไว้ใจ การได้พูดคุยกับเพื่อนสนิทที่ไว้ใจ นักบำบัด หรือคนที่คุณรู้สึกปลอดภัย จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว การได้ระบายความรู้สึกออกมา จะช่วยลดน้ำหนักของภาระที่คุณแบกอยู่ และการได้รับฟังจากมุมมองของคนอื่น จะช่วยให้คุณเห็นว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ครับ การกล้าที่จะยอมรับและทำความเข้าใจความรู้สึกเหล่านี้ คือการแสดงออกถึงความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ครับ การยอมรับไม่ใช่การยอมจำนนต่อความรู้สึกนั้น แต่คือการให้พื้นที่กับความเจ็บปวดในอดีต เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นเยียวยามันอย่างแท้จริงครับ
บทที่ สี่ เปลี่ยนจากความผิดสู่การเติบโต เครื่องมือในการเยียวยา เมื่อเราได้ทำความเข้าใจความรู้สึกและยอมรับมันแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือปฏิบัติเพื่อเยียวยาและปลดปล่อยตัวเองครับ การเยียวยาไม่ได้หมายถึงการลืมอดีต แต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับอดีตเหล่านั้น และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังงานในการเติบโตในอนาคต ให้อภัยตนเอง Self Forgiveness นี่คือหัวใจสำคัญของการปลดปล่อย ความรู้สึกผิดและความละอายจะหายไปไม่ได้ หากเรายังคงลงโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จงเรียนรู้ที่จะให้อภัยตนเอง เหมือนกับที่คุณจะให้อภัยเพื่อนสนิทที่ทำผิดพลาด จงกล่าวกับตัวเองว่า ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต ฉันได้เรียนรู้แล้ว และฉันจะทำในสิ่งที่ดีกว่านี้ การให้อภัยตัวเองคือการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ เรียนรู้และแก้ไข Learn and make amends สำหรับความรู้สึกผิดที่เกิดจากการกระทำที่ผิดพลาด จงเปลี่ยนความรู้สึกผิดให้เป็นพลังงานในทางบวก ถามตัวเองว่า ฉันจะแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ฉันจะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคตได้อย่างไร
การลงมือแก้ไขอย่างจริงใจ ไม่ว่าจะด้วยการขอโทษ การชดใช้ หรือการปรับปรุงตัว จะช่วยลดความรู้สึกผิด และสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองได้ครับ สร้างความสัมพันธ์ใหม่กับตัวเอง หากคุณรู้สึกละอายในตัวตน ให้เริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับตัวเองด้วยความเมตตา ลองเขียนบันทึกความดีของตัวเองในแต่ละวัน ฝึกพูดกับตัวเองในเชิงบวก เช่น ฉันได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว และทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เพื่อดูแลตัวเอง เช่น การออกกำลังกาย การพักผ่อน การกินอาหารที่ดี การสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับตัวเอง จะช่วยให้คุณค่อยๆ เห็นคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง การเยียวยาเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความอดทน ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่ทุกก้าวที่คุณเดินบนเส้นทางนี้ ล้วนมีความหมาย และจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ
บทที่ ห้า บทสรุป โอบกอดตัวตนที่สมบูรณ์แบบไม่สมบูรณ์แบบ ตลอดการเดินทางในวันนี้ เราได้เรียนรู้ที่จะแยกแยะความรู้สึกผิดและความละอาย เข้าใจถึงที่มาและเริ่มต้นการเยียวยาด้วยการยอมรับและลงมือปฏิบัติ เราได้ค้นพบว่าความรู้สึกผิดเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราพัฒนาและเติบโต แต่ความละอายคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นที่คอยฉุดรั้งเราไว้ การเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยความละอาย และเปลี่ยนความรู้สึกผิดให้เป็นแรงผลักดัน จึงเป็นกุญแจสำคัญครับ จงโอบกอดตัวตนที่สมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบของคุณนะครับ ทุกคนล้วนทำผิดพลาด ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การยอมรับความจริงข้อนี้คือการปลดปล่อยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขอให้คุณจดจำไว้ว่า อดีตไม่ได้นิยามตัวตนของคุณในปัจจุบัน คุณมีอำนาจที่จะเลือกที่จะให้อภัยตนเอง เรียนรู้จากความผิดพลาด และเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเมตตา ความเข้าใจ และความภาคภูมิใจในตัวเอง ขอให้คุณใช้ชีวิตต่อไปด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และอิสระจากพันธนาการในอดีต ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญและเติบโตเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็ง และเปี่ยมด้วยความสุขอย่างแท้จริงครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ